ผู้นำทีมงาน ฝากงานเพลงนี้เป็นให้ใจพี่น้องครับ ทิ้งนามาสร้างฝันครับ
สวัสดีครับ ฝนถิ่มฟ้าเมื่อกลางพรรษา น้ำนางัดหาย ปลาขอนดินตายควายบักตูเกี่ยวเอื้องเฟืองแห่ง นกแจนเวนห้องม้อยงากันของสงข่าวคนแรง ตกไหลละน้องงานแต่งงากะแลงเงิน กระเป๋า มัน เขาอยู่เล่า เลือหน่อยลอยลอ ทกส เพิ่นมาหยอขอทุนเงิน เก่า อยู่บ้านบ่ได้ไปหาทำงานมาใส่นี่เขา ค่าดองคือต่อขายเขาเลยบ่สมเบาที่เจ้าจาก อำลานารัง รถแล่นตามทางส่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจลอย บ่ฮู้เมื่อใด สิได้คืนมาหาคนที่คอย ชีวิตบ่มีที่คอย คือจอกแห่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปขอหวังตั้งไว้ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหาทางข้างหน้าจักเป็น จังใด แม่นใดคือเว้าสิเฝ้าคืนมา ตามสัญญาไว้ หากเทวดาเห็นใจก็คงสิได้ดีดังที่ฝัน ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวเดิมบางพี่น้องชาวสุพรรณที่รักทุกท่านนะครับ ยังไงมาวันนี้ครับ ผลงานดีว่าดีก็ขอฝากสื่อระเบียบวาทศิลป์ไว้เป็นพี่เป็นน้องไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อ กระเป๋าเสื้อผ้าพาดใส่บา อำลานารัก รถแล่นตามทางส่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจลอย บ่ฮู้เมื่อใด สิได้คืนมาหาคนที่คอย ชีวิตบ่มี สิคอยคือจอกแห่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหาทางข้างหน้าจักเป็นจังได้ แม่นได้คือเว้าสิเฝ้าคืนมาตามสัญญาไว้ หากเทวดาเห็นใจก็คงสิได้ดีดังที่ฝัน ครับขอบคุณมากๆครับอ้าวฟังต่อมวลยาวๆจากก่อนรับมึงครับ เอาเพลงเก่าๆนะของคุณสมจิตบ่อทองนะครับ แอบรักน้องนวลครับ แอบรักน้องนวลนั่งครับครัวรักเขาคืนวันเฝ้าอ่านก็ช่างเสริมสวยเราคนเผาทานหน้าดำตัวการขุดดินถมเต้า แอบ แอบหัวแอบหยิบแอบพวงตามล้อตามมอนตามว้าวคนเผาทานขายรักยิ่งนงเยารักนวลจนเศร้านวลจงเห็นใจ หวังเอาไว้มีเงินหลายใบย้ำไอ้ไข่ทานคนเคยเอ้ยไปพอฮอดบ้านสาวลายา จีน เฝ้ามองเฝ้าแลทำเป็นคนแค่พี่จะรดน้ำพรวนดินแอบรักตาวา ต้องการลงดินเผาถ่านผมดินแค่เราจะมองชนชั้นต่ำแท้ เดินเดี๋ยวนั้นมามีสวรรค์มาปวดตามปีแต่เกิดมาประสบดีๆคำปันทุกดินสมบัติถิ่นพ่อแม่แค่หมดแต่ละทศปีรูปทั้งอายหมายจะซ่อนงามงอนทักแน่ก็แลสมีไก่ซ่อนซ้ำได้ แอบรักน้องนวลที่ต้องระจวนเมื่อสองครามาขอแกล้งหัวอกรักน้องมันเข้มทิ้งแทงรักเจ้าแสดงสงสารตัวเองคนโทษทานขาย สายแต่แล้วก็มีสองแถวมามันมาแต่งทุนหัวเอ้ยผู้แล้วมาแต่งคุณน้องทั้งหลายคนผู้หายคือผิวหักนวลลงหักผู้สวยใส่ต่ำทำอย่างหน่อน้ำมาเนื้อจองให้เขาเย็ดน้องไปทำจังเป็นที่เราเห็นนั่งเขาพักไย้ำพรไปหน่วยน้ำตาชายมันไหลหลังย้วยยืนให้อยู่แล้วเสาเป็นของเขารูปรอสะเดอเป็นสะเดอฮักเขาสานอ โอ้ยหัวใจมอง ก็คือ อายเออ
เสียงปรบมือการต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานนะพี่น้องครับ
ครับขอบคุณมากสำหรับเสียงปรบมือและกำลังใจที่พี่น้องชาวเดิมบางพี่น้องชาวสุพรรณหลายจังหวัดครับที่มารวมกันในวันนี้ ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ครับที่ท่านได้อนุเคราะห์สถานที่อันทรงเกียรติอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ได้มีโอกาสนะครับติดตั้งอุปกรณ์การแสดงเพื่อร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่น้องชาวเดิมบางนะครับ และเป็นความกรุณาอย่างสูงยิ่งที่พระอาจารย์ได้ให้โอกาสครับจากศิลปินเมืองขอนแก่นนะครับศิลปะพื้นบ้านด้านรับเรื่องต่อก่อน มาอีกปีหนึ่งนะครับรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกสำหรับทีมงานวัดตรงนี้นะครับอำเภอนี้เป็นครั้งแรกสำหรับทีมงานระเบียบวาทศิลป์และอีกปีหน้านะครับวันที่หกใช่ไหม
แม่นครับ
หก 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 หกพฤศจิกา
หกพฤศจิกาเดือนเดิมแต่ว่าย้ายวันลงไปอีกเป็นต้นเดือนนะครับและก็หกมีนาฝากประกาศบอกพี่น้องอีกในเด้อนะครับหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับวัดพระแก้วอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท
ครับ
นะครับไปพบพ่อกับระเบียบวัฒนศิลป์เต็มวงนะครับ
เดิน เศร้าเสียงว่าพี่น้องฟังฟังอีสานหูเรื่องว่าพี่น้อง
โอ้ นาน อ่าตอนตอนตอนนี้ต้องบอกว่าพี่น้องภาคกลางเขาเริ่มมาซึมซับเบิ่งวัฒนธรรมหมอลำเขาหลายขึ้นพอทั้งๆที่เป็นพี่น้องที่ใช้ภาษากลางนะครับแต่ว่ากลับมาเฮียนหูฟังภาษาอีสานไปนำพี่น้องชัยนาทมาหลายบ่น้อมื้อนี้น้อ
ขอบคุณนะครับวันนี้
โอ้อยู่ใกล้กันนะครับมื้อนี้ใกล้กัน
นะครับรู้สึกว่าพี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะขอบคุณไปยังคณะเจ้าภาพนะครับที่มาติดต่อให้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ไปช่วยในงานอุปสมบทนะครับ
ครับ
ของลูกชายนะครับที่อำเภอเมืองบ้านหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันที่
ครับ
ยี่สิบหกธันวา
ปีใดพ่อ
คมหกสิบเก้านะครับ
<laughs> ตอนนี้พี่น้องหลายท่านหลายคนบอกว่าสิเป็นงานเมื่อขึ้นนี่คือการงานอยู่เพื่อก็อยากได้มืออีกพี่น้องแต่ว่าก็ถ้าเป็นคิวเทศกาลลอยกระทงหรือว่างานเทศกาลนะครับคิวงานของระเบียบวาทะศิลป์ก็จะได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับสำหรับคิวการแสดง
เอาจังสีครับพี่น้องนะครับหักลูกหักหลานหักทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับ
สิได้ ครับ
อยากให้กำลังแรงใจกับทีมงานวันลอยกระทงวันที่สิบห้านะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งอีกสองวันมื้ออื่นสิบสี่ วันมะรืนวันที่สิบห้าครับพอกับทีมงานนะครับเล่นบ่ไก่บ่ไก่จากอำเภอเมืองสุพรรณนะครับบ่ไก่บ่ไก่นะครับ
ครับ โอ้ยุใส่พอวันที่สิบห้าไปลอยกระทง
เล่นอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ถือว่าไปทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับหลังจากที่เสร็จภารกิจจงปลายปีนี้แล้วนะครับต้นปีกสิยกคาราวานขึ้นไปทั้งภาคเหนือนะครับก็จะไปหาพี่น้องชาวพิษณุโลกพี่น้องเชียงรายพี่น้องเชียงใหม่นะครับเหมือนเดิมเด้อพี่น้องครับขอบคุณนะทั่วไทยจริงๆที่ให้การต้อนรับระเบียบวาทะศิลป์และก็อีกไม่นานเราจะไปร่วมงานเทศกาลดนตรีระดับโลกอีกครั้งหนึ่งพ่อ
บิ๊กโมเทน
นะครับนั่นก็คืองานเทศกาล Big Mountain ที่เขาใหญ่ผู้ใดจองบัตร Big Mountain ยกมือขึ้นเอาไปวันนั้นศิลปินเยอะแยะมากมายครับปีนี้นำทีมโดยแม่นางสิริพรอำไพพงศ์พี่ต่ายอรไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องกีตาร์นะครับแล้วก็จิม
น้องเบียร์
นะครับเบียร์พร้อมพงษ์นิวคันทรีศิลปินอีกมากมายกันเลยเดียวน้องจ๊ะนะครับ แล้วก็ศิลปินมากมายพี่น้องไปหมดกัน
บ่รู้สึกว่ามาเขตภาคกลางเพื่อนให้เรียนแจ้งให้เรียนสว่างบ่นะครับพี่น้องที่อยู่เป็นหมู่ลูกพ่อหลานฮอดแจ้งบ่พี่น้อง
อยู่
ถ้าพี่น้องใจเอานะถึงตีสี่ตีห้าถ้าพี่น้องวันนี้ทีมงานก็จริงรับใช้พี่น้องถึงตีห้า
ครับ
หกโมงเช้าถ้าพี่น้องพ่อหนีทีมงานก็อยู่กับพี่น้องถึงหกโมงเช้า
ป้าด
สองโมงเช้าถ้าพี่น้องไม่หนีนะครับ
ทีมงานก็จะ
ไปก่อนนะครับ
ไม่มาสิอยู่นะท่านนั่นครับ
เอาจังสิ พี่น้องมาหลายบ้านหลายเมืองหลายจังหวัดหลายอำเภอที่มารวมกันในจุดแห่งนี้นะครับ พี่น้องอยากร่วมทำบุญด้วยกองอำนวยการอยู่ไหน
ครับวันนี้กองด้วยกันหลายท่านหลายคนก็เห็นเนาะพี่น้องครับแฟนๆชาวสุพรรณบุรีครับลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์นะครับได้รับฉันทานุมัติจากคณะกรรมการฝ่ายจัดงานครับจะให้น้องๆแดนเซอร์นะครับได้ถือบาตรถือถังนะครับที่จะไปเป็นสะพานบุญนะครับเพื่อที่จะแผ่ปัจจัยบุญให้กับทางวัดวาอารามบ้านของเรานะครับวัดเดิมบางนะครับเงินรายได้ทุกบาทไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมอบถวายให้กับทางวัดหมดทุกบาททุกสตังค์นะครับน้องๆเป็นเพียงแค่สะพานบุญเล็กๆนะครับที่ได้ถือถังไปนะครับเพื่อให้กับพี่น้องได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนพี่น้องชาววัดเดิมบางนะครับพี่น้องชาวสุพรรณพี่น้องแฟนหมอลำจากทุกจังหวัดนะครับวันนี้มาถึงแล้วในช่วงนี้ขออนุญาตนะครับให้เปิดการทำบุญให้กับทางวัดเดิมบางนะครับที่จะได้นำเงินรายได้ในพ่อครับเพราะว่าจะเป็นการสั่งอ่าน่าจะเป็นอ่าศาสเป็นอ่าเป็นชา
ครับ ครับหลายสิ่งหลายสิ่งหลายอย่าง
ชาปนสถานนะครับที่กำลังสั่งอยู่ยังว่าแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่างศาลาหลายๆจุดนะครับที่ยังขาดงบประมาณนะครับถือว่าทุกท่านมาวันนี้ได้รวมกันสร้างวัดวาอารามครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นบุญของพี่น้องแฟนๆได้มาร่วมงานอ่าเป็นวัดเดิมบางนะครับ
ครับ
ครั้งแรกของพ่อเขามาที่แรกป่ะครับ
ครั้งแรกครั้งแรกนะครับเป็นการพี่น้องนะครับการทำบุญเป็นการสะสมบุญสะสมบารมี
ครับ
นะครับเพื่อเสริมสร้างสุขภาพคืออธิษฐาน พี่น้องทุกท่านครับอธิษฐานก่อนยกมือท่วมหัวสาธุแล้วก็เอาเงินใส่คู่ถัง
สาธุก่อนครับ โอ
อธิษฐาน้ว่าให้สุขภาพแข็งแรง
ย เตรียมอ่อนมาฟังพอเธอบอกไทยคู่ถังพอนะโอ้ย เอาใส่ถังเดียวพี่น้องครับเพิ่นกันเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นสิมาสุภามีสุภาษิตบอกไว้
เนี่ย ครับ แล้วแต่ศรัทธาบาทหนึ่งสองบาทสามบาทจะบ่เป็นหยัง
ครับ ได้หมดครับแล้วแต่ทุกท่านนะครับไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทหมื่นบาทแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านเงินรายได้ทุกบาทมอบถวายกับทางวัดเดิมบางหมดทุกบาทไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำว่าไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นน้องๆออกไปนี่กับว่ามีค่ายางได้พอว่ามีค่าเดินนะครับคือเป็นสะพานบุญให้กับทางวัดอิลีอยากให้พี่น้องได้ร่วมต่อยอดทำบุญไปน้ำกันช่วงนี้ครับ
นะครับ ครับ และขับมารับสิต่อยอดน้ำ
ครับ
นะครับมาหลังเวทีกสินาปัจจัยว่าได้เท่าไรก็ชี้แจงพี่น้องได้ทราบ
แม่ละครับเอาพี่น้องเฮ็ดบุญไปน้ำเต้นฟ้อนไปพ่อผู้ลังคนกำลังคาง
ครับ
อาจารย์ช่วงนี้นะครับพาพี่น้องฟ้อนเอาบุญน้ำกันจากหน่อยครับ
พี่น้องถวายปัจจัยอยู่ข้างล่างข้างบนเวทีกสิถวายเสียงนะครับเอาอาจารย์
ครับ ปาด
ไปใส่ละไอ้นั่นไปใส่ละ
ขอเสียงคนโสดหน่อย ขอให้ได้แฟนในค่ำคืนนี้นะครับ แม่บิวโสดไหมครับ และเจ้าแต่งงาน ไอ้นอนหา ขาดจะบ่ถึงตายแต่มันช้ำเจ้าหูบ่ และเจ็บบ่มีหยังทอ แนวคนเคยอยู่ไกล สิไปให้ผู้อื่นบ้าง อาการใจ บอกได้เลยว่า ว่าไตแต่มันเสียหลัก ผู้บอกคนอกหัก สมัยตาย บ่ทัน ลม
อ่าสองข้างเวทีสนุกได้นะครับ
เอาลุกมาลุกมาสุพรรณลุกมา
นั่งนั่งก็โยกเลยนะพี่น้องเด้อ
เอาป้อนเส้นดนตรีอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ เจ้าสาวงานนี้คงบอกว่ามีผู้บ่าวบาดเจ็บในวงเล็บเจ็บตรงที่หัวใจ ไม่ต้องบอกน่าจะรู้ว่าเขาคือใครเคยลึกซึ้งกันแค่ไหนใครตอบไม่ได้นอกจากเจ้า สาวสำคัญแล้วพุ่งแทงในใจอายขึ้นสองหอมันเจ็บหลายเพราะแต่อายหูข่าวคนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวคนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวส่วนไอ้คนฮักบ่าวทนอยู่อย่างทรมานเอาเจ้าเจ้า เบิดแทงตาที่นอนความหวานแทงอดีตก่อนเก่า น้ำตาเฮามาไหลพอแก้มมันคือแอบหักไว้เกือบแม่นยังใจอยู่บ่มีใบเจ้าตั้งไปหัวไผ่น้ำเจลกินหายใจหยอดคือประกอบละพื้นไก่เจ้ารอคนฝันสิบ่น้องน้ำบ่โลน คนรักเคยควงตำแหน่งเจ้าสาวในฝันมาตัดสายสัมพันธ์คือฝันทางโคกละนอน้องแต่งงานไปอำลารักเราเขาหอส่วนอายบ่ตายดอกนอ มันเจ็บหูบ่จนทนบ่ได้ เอาดาวดาวเอาสำนามไพ่ตำหัวคิวสำนามไพ่ตำหัวคิวใจบิวเลือดย่อยไหลบ่าคือน้ำตาไหลลังให้เจ้ามันเข้าสู่พิธีให้แฟนพี่และมีความสุขสันต์มือนี่มันละสิ้นหวังลงแล้วมันคือแนวระเบิดฝั่งนั่งทอ มันเจ็บเดนอ หัวใจ
ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ หนึ่งผลงานเพลงบอกก็สุพี่น้องช่วงนี้กับหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ ฮักอีดีหรือฮักอีเด่น ในช่วงของการทำบุญช่วงนี้พี่น้องครับ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจขอบคุณทุกการทำบุญจากพี่น้องชาวสุพรรณบุรีได้ร่วมบุญกับระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับวันนี้นะครับขอทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับ
อายหนุ่มอุบลเงาและทนสาวบ่แนมเบิ่ง นอนบ่บุญอายบ่ถึงขอให้ได้มีคู่คือเขา สำเนียงภาษา ก็แปลกไปจากหมู่ยามเว้า ดอเด็กดอเดือตั้งเขา สาวได้ฟังเฝ้าหันดัง ใจ แสนดีใจเหลือเมื่อจะมาอาสาเคียงข้าง ออกสิมา ซอยล้างลบความเหงาที่มีทิ้งไป เว้าจริงบ่นอ หรือเพียงนอกใจอ้ายดีใจสาธุแม่คนไข้อย่าตัวอายพอเด้อคนดี ฮักอีหลี หรือว่าแค่มาดอเด่นตัวไอ้หัก แล้วก็เห็น อายไปอายสี ลี หากน้องจริงใจ คือปากเว้าก็คงสิดีย้อนว่าอายคนนี้เกิดมาหลายปีบ่เคยมีอาย เอาไป ให้น้องรู้ตนคนอุบลแน่เด้อน้องลาย้อนทั้งวาสนา อายเกิดมา ลาบ่ลาย บอกหักอายแล้วให้ฮักจริงอย่าทิ้งอายอายอย่าปล่อยอายต้องเสียใจนอนน้ำตาไหล ลงสองตา ดิดดิน ขอบคุณมากสำหรับตุ๊กตานะครับเด้อ
ขอบคุณแม่บิวนะครับขวัญใจผู้ชายทั้งโลกนะครับ อย่าลืมไปแต่งหน้าให้ลูกนะ เอาช่วยกัน
ฮักอีหลี หรือว่าแค่มา ดอนตัวให้หัก แล้วไปเห็น อายไปอายเห็นสี ลี หากน้องจริงใจ คือปากเว้าก็คงสิดีย้อนว่าอายคนนี้เกิดมาหลายปีก็เคยมีภัย ให้น้องรู้ตนคนอุบลแน่เด้อน้องลาย้อนทั้งวาสนา อายเกิดมาพลาบอลาย บอกหักอายแล้ว ให้ฮักจริงอย่าทิ้งอายอายอย่าปล่อยอายต้องเสียใจ นอนน้ำตาไหล ลงสองตา ดิดดิน
เอาอีกผลงานหนึ่งเกี่ยวกับอาจารย์เอาสนะ ขอเสียงคนรักแฟนเขาหน่อยแล้ว รักได้หยอกได้นะฮะ เพราะว่าตื่นเพิ่มมองจ้องจากใจ เมียใครเดินมาชักหน้าสนปากคิ้วคางสวยสำอางหน้า ลนตากลมจนพี่แลตะลึง มองมองทนมาตั้งหลายปี ไม่มีสาวใดให้น่าสะลึงปากคิ้วคางสวยสำอางหน้า ดึงมารู้สึกว่าอยากเมียเขา บ่อยากเว้า อยากเว้าให้คนเขาซาแต่หัวใจนั้นนะทำซ้ำแต่หำพรจิตอ่อนก็อ่อนอ่อนต้อนสอนคักมักเมียเขาแต่ว่าคนสำเขาเขาบ่แลพอตอนเกินปล่อยไหลลังนำมา อานิจจาวาสนาไม่มีชอบช้ำหัวใจเป็นปีมาบัดนี้เห็นที่ต้องวันท้อรักเมียเขาแล้วเมาไม่สางนอนอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเดียวได้กินแต่เหล้าเมา จนตาลายเป็นสาวเดินไกลไม่สนใจ เท่าเมียเขาขอบคุณน้องแฟมครับกินแต่เหล้า แต่เหล้าเมามาเป็นบ้าบัวดอกมาพ่อจำนี่ไปหลงสู่พื้นเขาสาวบ่อเดาผู้สาวบ่อเดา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 โอ้ สุพรรณกะเดาเป็น ผู้สาวบ่เดาจะเป็นหามาแนวใดคนจังไรคือผมมีบ่นอไทยบ้านเป็นอย่างบ่ยานบ่ยานคำเพิ่นสอนไว้แน่การแม่ห้ามเล่นสู้เป็นอย่างเจ้าบ่จื้อจำ อยากแต่ลำนำตั้งแต่เมียเขา วาสนาคนเฮา มักแฟนเขา บ่ไหว เป็น ขอบคุณน้องแฟมบุญมานะครับขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่จากน้องขอบคุณพี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกท่านขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจครับ เสียงปรบมือจาก